สวัสดีครับทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี เพื่อนๆทาง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิว สกู๊ปปี้ Club สิบสอง นะครับ เป็นสีใหม่ล่าสุดของ Honda เลยนะครับนี่ฮะตัวนี้จะเป็น Club สิบสอง นะครับ ตัวนี้ยางหน้า สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นยางแบบ tubeless ไม่มียางในนะครับ ล้อหน้าเป็นแบบล้อแม็กนะครับผมนะฮะปั๊มดิสก็เป็นแบบปั๊มลูกสูบเดียว ขนาดยางก็ หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ขอบ สิบสอง นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีเทาเหลืองนะครับ เป็น สกู๊ปปี้ Club สิบสอง สีเทาเหลืองนะครับ สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับผม แล้วก็ มีปุ่ม บิดนะครับ จากกุญแจก็จะเป็นแบบเหมือนรีโมทนะครับ บิด แล้วก็กดสตาร์ทมือนะครับผม ตัวนี้จะเป็นระบบ Idling Stop นะครับผม เวลากดปุ่มนี้ก็เครื่องจะดับเองโดยอัตโนมัตินะครับ เวลา สาม วินาที นะครับ พอเราออกตัวก็บิดไปได้เลยนะครับ เนี่ยสีเทาเขานะครับ ก็จะมีสติ๊กเกอร์คำว่า Club สิบสอง นะครับ แล้วก็โลโก้นูนนะครับคำว่า Scoopy ตัวนี้เป็นระบบเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะครับ สตาร์ทเงียบนะครับ จะไม่มีขาสตาร์ทนะครับผม แล้วก็ไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่สตาร์ทเงียบมากนะครับ กดสตาร์ทเครื่องติดนี่ไม่มีเสียงแก๊กเหมือนสกูปปี้ตัวเก่านะครับ ตัวใหม่ตัวนี้สตาร์ทเงียบ เครื่องเงียบมากนะครับผม ตัวนี้เป็นขนาดยางหลังนะครับ หนึ่งร้อยสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสอง นะครับผม ยาง หน้ากับยางหลังนี่ใช้แบบ tubeless นะครับ ไม่มียางในนะครับ ใช้ยางก็ของดันลอปนะครับผม เป็นล้อแม็กลายห้าก้านนะครับ ในส่วนของไฟท้าย สกูปปี้ Club สิบสอง ก็จะเป็นแบบ ทรงกลมนะครับ นี่ครับ ไฟท้ายทรงกลมนะครับ ไฟเลี้ยวแยกซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ก็จะมีพัดลมตรงนี้นะครับ ทำงานระบายความร้อนนะครับ นี่ครับ โดยรวมผมว่าสีนี้ก็ทำมาสวยนะครับ เป็นสีเทาเหลืองนะครับ สีเทาออกด้านๆนะครับ สีเหลืองก็จะออกเหลืองแบบ ส้มๆนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ถังก็จุน้ำมันได้ สี่จุดสอง ลิตรนะครับ รองรับแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ ได้เลยนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก กิโลต่อลิตรนะครับ สกูปปี้ Club สิบสอง นี่ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันใช้ได้อยู่นะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก นะครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับผมนะ โดยรวมสีนี้ผมว่าสวยนะครับ สวยมากด้วยนะครับ สีแบบแปลกๆ แตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาเหลือง เทาที่ออกไม่เหมือนเทานะครับ ออกเทาปนดำนะครับเพื่อนๆ เทาออกดำด้านนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะฮะอยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนสีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอให้เป็น Honda นะครับผมนะฮะ วันนี้ก็มารีวิวนะครับลงคลิป Scoopy i นะครับ Club สิบสอง ตัวล้อแม็กนะครับตัวท็อปเลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมนะฮะ ราคาบางพื้นที่อาจจะไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ